บริการฝากหมายเลขโทรกลับ Welcome to call back service.
นี่ขนาดเราใช้เบอร์ใหม่โทรมายังไม่รับอีกเหรอ คือจริงๆแล้วที่โทรมาเนี่ยนะ แค่มีบางอย่างอยากจะเล่าให้ฟังอะ คืองี้ รู้ไหมว่าก่อนที่เราจะเลิกกันเนี่ยเราห่างเหินกันมากแค่ไหน เราจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่า สัมผัสตัวกันครั้งสุดท้ายตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ก็อยากให้เธอรู้ไว้นะ ว่าหลังจากเลิกกันเนี่ย ชีวิตเรามันพังมาก
ไม่มีการตอบรับจากเลขหมายที่คุณเรียกค่ะ Sorry.
ค่าไฟไม่ได้จ่าย เรารู้ไหมว่ามันแย่แค่ไหน เวลาที่มองไปที่เตียง ไม่มีเธออยู่ จนวันหนึ่งก็มีเมลแปลกๆส่งมาหาเรา แล้วเช้าวันนั้นน่ะ มันก็ทำให้ทุกอย่างในชีวิตเราเปลี่ยนไป คือพูดไปเธออาจจะไม่เชื่อนะคือมันแบบ มันไซไฟมากอะ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะยังไม่รู้ว่าไอ้นิ้วสีฟ้านี่มันมาได้ยังไงนะ อย่างน้อยมันก็ทำให้เราลืมเรื่องเธอได้ เราก็เลย อัปโหลดรองเท้าที่เราเคยทำด้วยกันเนี่ย เข้าไปในเว็บของเรา แล้วคือมันมหัศจรรย์มากๆเราจัดการทุกอย่างได้แบบง่ายมาก แล้วทีนี้ก็มีออเดอร์แปลกๆส่งมาหาเราเว้ย ที่บอกว่าแปลกเนี่ยคือ เขาไม่ได้สั่งรองเท้ากับเรา ขอบคุณมากนะ ที่พาเรามาถึงจุดนี้ โทษนะครับบาร์ไปทางไหนครับ ขอบคุณครับ โอนเงินส่วนแบ่งค่ารองเท้าให้แล้วนะ งั้น หลังจากวันนี้ เราก็ จบกันแค่นี้เนาะ ที่สั่งของใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ขอโทษนะคะที่ให้รอนาน
ไม่เป็นไรเลยครับ อ๋อขอโทษครับ
ขอบคุณค่ะ สั่งไว้ข้างเดียวนี่ค่ะ
นี่มันไซไฟมาก
ไซไฟมากอ่ะ
เอ่อเราควรจะแลกเบอร์กันไหมครับ มีอะไรเหรอครับ จบ